Test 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 ทดสอบทดสอบโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบเสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับผม บรรยากาศบรรยากาศวันนี้ก็ ดีนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับผม อากาศเย็นสบายรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ได้ อาราธนา เหล็กไหลเงินยวงนะครับ เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับผม ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่านี้ ได้มายังไงนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ได้ ต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ต่อมาอีกทีหนึ่งครับ เป็น เห็นเขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ เหล็กไหลเงินยวง อัญเชิญอาจจะอัญเชิญมาจาก ไหนก็ไม่รู้นะครับ จากถ้ำไหนก็รู้แต่ดูเนื้อแล้ว น่าจะเป็น เงินยวงนะครับ เหล็กไหลเงินยวงนะครับ แต่มีน้ำหนัก เบานะครับ ไม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่หนักเท่าไหร่ ได้มาที่แรกได้มาวันแรก จะต่อกันเป็นชิ้นเดียวกันอย่างนี้นะครับ ต่ออย่างนี้นะครับ พอดีมาโดนมือผมก็เลยหัก <laughs> สงสัย อยากจะให้แบ่งครึ่ง คนละองค์มั้งเนี่ยคิดว่านะครับ ดูเนื้อในนะครับ เห็นเขาบอกว่าครูบาหลายอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าเป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ เป็นเหล็กไหลที่เกิดจากธรรมชาติ ตามถ้ำผา ในป่าเขาดงลำเนาไพรนี่แหละครับ แต่ส่วนมากเห็นบอกว่า เหล็กไหลชนิดนี้จะชอบอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวจัด ในทางใน ส่วนมากจะพบเจอมากที่สุดก็คือ ประเทศทิเบตนะครับ ประเทศทิเบต เอเชียเรานี่แหละครับ ประเทศไทยก็มีนะครับ ประเทศไทยก็มี ประเทศไทยก็มีนะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่าน เคยพูดให้ฟังก็บอกว่าทาง ภาคใต้นะครับผมภาคใต้นี้มีมีหลายถ้ำนะครับ พอมีเยอะนะครับ พอมีเยอะแต่ก็ บางถ้ำก็เข้าไป อัญเชิญนี่ก็ยากนะครับ ไปยากลำบากมากบางบางถ้ำก็ไม่ได้เลย ไม่ได้สักชิ้นเลยก็มีนะครับ แล้วแต่บุญวาสนาเรานะครับผม เป็นเหล็กไหลเงินยวง สวยงามครับ เนื้อคล้ายๆเงินนะครับ ผมเห็นที่แรกผมก็นึกว่าเป็นเนื้อเงิน เห็นที่แรกก็นึกว่าเป็นเนื้อเงิน ตอนรอยร่องนี่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรไม่รู้ อาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือว่า ผู้ที่มี เรียกอะไรล่ะวิชาอาคมอาจจะไปตัดมาหรือว่าทำพิธี เทียนลนหรือว่า <laughs> มีดหมอตัดก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นรอยร่องตรงนี้ครับ เป็นร่องคล้ายๆกับ ไปอัญเชิญแบบอัญเชิญแบบ สดๆมานะครับ อาจจะไม่เป็น อาจจะไม่ใช่เหล็กไหลที่สำเร็จองค์มา หรือว่าเหล็กไหลที่ เสด็จมาเองนะครับบางท่านก็เรียกว่าเป็นเหล็กไหลที่เสด็จมาเอง อันนี้อาจจะเป็นเหล็กไหลที่ ไปตัดมานะครับ ตัดมา ครับดูตะปุ่มตะป่ำครับเกิดจาก ธรรมชาติของ แร่แร่หรือว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ ธาตุกายสิทธิ์อาจจะโดนไฟหล่นหรือว่าเทียนหล่นเทียนที่มีอาคมหล่น เกิดเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับตามที่ท่านเห็นอย่างนี้ นะครับ เนื้อสวยงาม เนื้อสวยงามนะครับเนื้อ ออกเงินยวง สวยงาม พุทธานุภาพนี่ครอบด้านนะครับ พุทธคุณครอบรอบด้านนะครับพุทธคุณรอบด้าน ครูบาอาจารย์หลายท่านบอกว่าเป็นเหล็กไหลที่ มีพุทธานุภาพหรือว่ามีพลังพิเศษนะครับมีพลังงานพิเศษ ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากผู้ที่ครอบครองนะครับ แล้วก็ ช่วย ดูดสารพิษนะครับบางท่านก็ว่าช่วยดูดสารพิษ ดูดสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายหรือว่าปรับธาตุให้กับร่างกายนะครับคนที่ สวมใส่หรือว่าคนที่ เก็บไว้บูชานะครับผมพกติดตัวตลอดนะครับไม่ใช่ไว้บ้านอย่างเดียวนะครับ ไว้บ้านก็จะคุ้มครองบ้านนั่นแหละครับ <laughs> ก็ดีนะครับคุ้มครองบ้าน แต่ติดตัวกับผู้ที่ เคารพกราบไหว้กราบไหว้บูชาก็จะดีเป็นการดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้ปกปักรักษาคนที่ ห้อยติดตัวตลอดนะครับ ไม่ต้องเอาไว้บ้านก็ได้ครับเราติดตัวตลอดไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะครับผมเพราะว่าเป็นเหล็กไหลที่ มี เทพ เทวดานะครับปกปักรักษาคุ้มครอง องค์เหล็กไหลอยู่นะครับ ก็จะเกิดมีพลังงานนะครับเวลาเรา ประสบปัญหาต่างๆหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดฝัน โดยเฉพาะอุบัติเหตุนะครับเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี้ ท่านก็จะแผ่บารมีช่วยเราได้ตลอดครับอันนี้ผม ผมมีประสบการณ์เลยนะครับพี่น้อง ไม่ไม่อยากจะเล่านะครับเดี๋ยวจะว่าโกหก <laughs> ว่าผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับ นี่แหละครับหลายๆเรื่องนะครับผมเกี่ยวกับการเดินทางว่าผมใช้รถยนต์นะครับเดินทางเป็นประจำนะครับผม ก็จะไปทำการแสดงนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพ ศิลปินหมอร้องหมอลำนี่แหละครับผมก็เป็นอาชีพ เป็นนักดนตรีนะครับผมก็ทำมาหลายปีครับอยู่กับอาชีพ หมอร้องหมอลำมาก็หลายปีครับ ก็ไปประสบปัญหาเกี่ยวกับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอก <laughs> เจอเรื่องราวต่างๆครับหลายอย่างนะครับตามถนนหนทางนะครับผมสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีนะครับก็มี นี่แหละครับ ทั้งเหล็กไหลทั้ง ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับทั้งพระเครื่องทั้งอะไรหลายๆอย่างที่ผมพกติดตัวไปตลอด วันไหนที่ไม่ได้พกเครื่องรางของขลังไป ติดตัวไปนี้ผมจะโอ้ไม่ไม่เป็นอันอยู่อันกินเลย <laughs> ไปทำงานก็ไม่อยากจะทำเลยนะครับเพราะว่าไม่สบายใจนะครับผม ครับท่านใดที่มี เก็บรักษาไว้นะครับพี่น้องว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่หายากนะครับ แล้วเราจะมา ทดสอบดูว่าติดแม่เหล็กหรือเปล่า แม่เหล็กหรือเปล่าลองทดสอบดูนะครับ ไม่ติดนะครับพี่น้อง ไม่ติดแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กไม่ดูดนะครับ เออนี่ไม่ดูดแม่เหล็กไม่ดูด ไม่ดูดนะครับไม่ดูด ไม่เหมือนกับเหล็กไหล นาคราชนะครับหรือว่าเหล็กไหลตาน้ำอันนั้นเหล็กไหลตาน้ำที่เกิด ที่พบเจอมากก็แถวแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงรอเขตหนองคายเรานี่แหละ อันนั้นจะติดแม่เหล็กนะครับพี่น้อง เหล็กไหลชนิดนี้ไม่ติดนะครับไม่ติดแม่เหล็ก แต่เขามีพลังงานพิเศษในในตัวนะครับในองค์แต่ละองค์นะครับ จะเรียกตัวเขาไม่ได้ต้องเรียกองค์นะครับ ใครมีก็เก็บรักษาไว้นะครับพี่น้องแล้วก็พกติดตัวด้วยนะครับขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือไปเหนือล่องใต้ก็ พกติดตัวไม่อยากจะกรอบเลี่ยมห้อยคอก็ติดกระเป๋าก็ได้ครับ ใส่กระเป๋าสะพาย ก็ได้แต่อย่าพกใส่ในกางเกงนะครับ <laughs> มันเหมือนกับเราไม่เคารพท่านนะครับไม่เคารพองค์เทพเทวดาหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปกปักรักษาหรือว่า คุ้มครองเหล็กไหลอยู่นะครับ ถ้าเราไปทำอย่างนั้นก็เหมือนกับเราไม่เคารพท่านนะครับผม ครับท่านใดที่ เข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งนะครับกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ศรัทธา channel ได้มีกำลังใจได้ทำวิดีโอใหม่ๆให้พี่ๆเพื่อนนะครับผมรับชมรับฟังกันไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่าน ปีใหม่นี้ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง ศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปีตลอดไปนะครับผมขอจบคลิปไปก่อนนะครับสวัสดีครับ